ปีนี้ถือว่าเวลานั้นผ่านไปเร็วมากครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 แล้วนะครับ เป็นปีที่ไม่ง่ายจริงๆเลยครับ เจอสารพัดปัจจัยเข้ามากระทบ ยังไม่นับสงครามล่าสุดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ทำให้เศรษฐกิจและก็บรรยากาศการลงทุนนั้นดูอึมครึมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ข้อสังเกตคือผู้เชี่ยวชาญจาก BBLAM ก็ยังมองนะครับว่านาทีนี้ยังมีโอกาสในการลงทุน และเป็นจังหวะที่ดีในหลายสินทรัพย์ด้วยนะครับ เพราะว่ามีการปรับฐานลงมาก่อนหน้านี้ แต่คำถามก็คือว่าแล้วธีมไหนสินทรัพย์ไหนที่เหมาะสำหรับการเริ่มทยอยเข้าไปลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ EigBanphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ นับตั้งแต่ต้นปี 2566 ที่ผ่านมาตลาดหุ้นโลกนั้นปรับฐานลงมาหลายตลาดรวมถึงตลาดหุ้นไทยครับ แต่ว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีอย่าง NASDAQ แล้วก็ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นก็ยังคงเป็นพระเอกนะครับ เป็นตลาดที่ยังคงให้ผลตอบแทนเป็นบวก แต่ข้อสังเกตก็คือว่าถ้าดูเฉพาะเดือนกันยายน หลายตลาดเริ่มพลิกกลับมาติดลบปรับฐานเกือบจะทั้งโลก ก็สะท้อนเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นโลกนั้นมีความผันผวนและมีความเปราะบางอย่างมากครับ
ปัจจัยเดียวที่กดดันสินทรัพย์หลักๆ ก็คือยิวสูงขึ้น 2 ปีเนี่ย5%กว่าเรารู้อยู่แล้วเพราะเฟดค่อนข้าง hawkish ขึ้น แต่ว่า 10 ปีเนี่ยขึ้นไป 4.7 4.8 rate แบบนี้เราไม่เห็นตั้งแต่ก่อน Hamburger Crisis ตอนนั้นดอกเบี้ยนโยบายก็อยู่ประมาณ 5.5 เหมือนกัน แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าออยก็100กว่าเหรียญเราไม่ได้อยู่กับยิวขนาดนี้มานานแล้ว ภายใต้มุมมองที่คนเชื่อว่ายิวน่าจะ peak แล้วตลอดเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะเอาไม่ลงเร็วนัก ตอนนี้มันเริ่มเห็นชัดเพราะว่าเงินเฟ้อมันเริ่มกลับมาดีด2เดือนล่าสุดที่ผ่านมา ตลาดก็เลยปรับพอร์ตนิดหน่อยก็เทขายพวกสินทรัพย์เสี่ยงออกมา มุมมองของเฟดที่ยังคง stance ที่ค่อนข้างชัด ดอกเบี้ยมันจะไม่ลงเร็วเหมือนที่คิดกันนะ เราเคยมองว่าสิ้นปีจะลดดอกเบี้ย ขยับไปต้นปี ตอนนี้ก็คือเป็น second half 2024 ก็เลยเป็นปัจจัยที่ยิวมันดันขึ้น จริงๆก่อนที่จะเกิดสงครามราคาน้ำมันขึ้นมาแล้ว ก็มีคนประเมินผลกระทบไว้เหมือนกันว่ามันอาจจะทำให้เงินเฟ้ออาจจะเร่งตัวขึ้น เพียงแต่ว่าเราคงไม่ได้พูดถึงเงินเฟ้อกลับไป 7% 8% หรือว่าแม้แต่ 9% เหมือนกลางปีที่แล้วช่วง peak ๆเราอาจจะอยู่ 3% 4% 5% แต่ด้วยการที่เรื่องของราคาพลังงานเรื่องของความเสี่ยงจากสงครามที่มันทำให้เรื่องของเงินเฟ้อมันอาจจะไม่ลงเร็วเฟดเขาก็มีท่าทีที่ make sure ว่าเงินเฟ้อมันจะหายไปจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของเราก็คือเฟดอาจจะยืนหรืออาจจะยืดระยะเวลาการคงดอกเบี้ยต่อเนื่องไปอีกจากเดิมที่เริ่มคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะเริ่มลดลงบ้าง ถ้าเกิดยืดมาก็อาจจะเป็นความเสี่ยงต่อการลงทุนในพวกสินทรัพย์เสี่ยงของเราได้
แต่อย่างที่เราทราบแหละครับว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั้นจะปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินหรือไม่ เอาเข้าจริงแล้วก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องติดตามกันยาวๆ และนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าจะมีผลต่อยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเป็นต้นทุนทางการเงิน และมีผลกระทบต่อการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ข้อสังเกตถัดมาก็คือว่าแม้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีอาจจะมีจังหวะของการปรับฐานลงมาบ้าง แต่กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีตัวใหญ่ๆ ที่เรียกว่า Mega Cap นั้นก็ยังคงแข็งแกร่งครับให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดในภาพรวม ประเด็นนี้มีคำอธิบายครับ
คนยังคิดว่ากลุ่มนี้ยังมีทิศทางที่จะเติบโตได้ดีกว่าตลาดในภาพรวม ผมก็คิดว่าราคาหุ้นมันก็เลยสะท้อนมุมมองแบบนี้ลง จริงๆ คุยกันมาหลายเดือนแล้วนะครับเรื่อง tech ที่มันขึ้นมาเยอะ ทุกคนก็รอซื้อแต่ว่าจริงๆมันแทบไม่ค่อยลงเลย ตลาดหุ้นมีปรับฐานลงมาบ้าง 7% 8% แต่กลุ่มที่เป็นกลุ่ม tech ค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวเมื่อเทียบกับภาพตลาดโดยรวม เราเห็นกลุ่มพวกนี้ margin อาจจะยกเว้น Amazon หน่อยเนาะที่เป็นลักษณะที่เป็น retail ที่เป็นค้าปลีก margin มันจะช้าสูงไม่ได้เหมือนกลุ่มที่เป็นของ Apple ของ Microsoft ต่างๆ เราเห็น margin เขาอยู่ประมาณ 30-40% เราดูภาพยาวๆเนี่ยเราเห็นมันค่อนข้างสม่ำเสมอหน่อย อย่าง Microsoft เราผ่านทั้งโควิด ผ่านทั้งเฟดขึ้นมา Margin ค่อยๆ ขยับขึ้นด้วยซ้ำนะ 2016เนี่ยอยู่ประมาณ 30%ตอนนี้อยู่ 40 กว่า Apple ก็ทรงตัวอยู่ประมาณ 30%คือธุรกิจที่ Margin ค่อนข้างสูง คิดว่า long term เนี่ยยังไงมันเป็นของที่เติบโตได้ดีอยู่แล้ว เราคงไม่ได้กังวลว่าเขาจะขายของไม่ได้ หรือว่าเขาจะเปลี่ยนจากกำไรเป็นขาดทุนในระยะเวลาอันสั้น แต่ว่าก็จะมีบางตัวที่อาจจะมีความผันผวนอยู่บ้างอย่างตัว Meta ก็เป็นลักษณะของธุรกิจที่บางช่วงมีการลงทุนเยอะ บางช่วงอาจจะขายโฆษณาได้น้อยหน่อย margin ก็อาจจะสวิงแต่ว่าในภาพรวมเป็นธุรกิจที่ margin มันสูงยังไงมันดูน่าสนใจอยู่แล้ว
ถือว่าหายากมาก ๆ เลยนะครับสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มี business model ที่แข็งแรง แล้วก็มีอัตราการทำกำไรที่สูงขนาดนี้ครับทำให้ยังมีโอกาสในการเติบโตในภาพระยะยาว แต่แน่นอนว่าในฐานะที่เราเป็นนักลงทุน เราเองก็คงต้องมองข้ามช็อตไปแล้วนะครับว่าในอนาคตจะมีเรื่องอะไรบ้างที่จะมากระทบในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ ไปจนถึงไตรมาสแรกของปีหน้า พวกเราก็จะได้ปรับพอร์ตเลือกลงทุนได้ถูกสินทรัพย์ และก็ถูกประเทศด้วยนะครับ ซึ่งทางคุณดนัยอรุณกิติชัย Assistant Managing Director Fund Management Group จาก BBLAM ก็มองว่ามี 4 ธีมที่จะเป็นโอกาสในการลงทุนครับ 1. เน้นลงทุนตราสารหนี้ในกลุ่มคุณภาพดี 2. เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นฟื้นตัวได้เร็วครับ 3. ลดความเสี่ยงด้วยการกระจายการลงทุนในภูมิภาคเอเชียเพิ่มมากขึ้น 4. เน้นลงทุนหุ้นทั่วโลกในกลุ่มคุณภาพพื้นฐานดี มาวิเคราะห์ทีละประเด็นครับ
ปัจจัยที่สำคัญอันที่หนึ่งก็คือเศรษฐกิจโลกมีทิศทางที่ชะลอลง เรื่องของดอกเบี้ยที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงเฟดอาจจะขึ้นอีกสักครั้งหนึ่ง ECB อาจจะหยุดไปแล้ว ญี่ปุ่นก็คงทำ normalization ต่อแต่ว่าก็อาจจะคงค่อยๆทำสิ่งที่พอเห็นได้ก็คือเศรษฐกิจชะลอตัวลง สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้ เราพูดกันถึง sector ที่เป็นหุ้นกู้ภาคเอกชนก่อนหุ้นกู้ภาคเอกชนต่างประเทศเวลาลงทุนเราจะลงทุนเป็นตามเรตติ้งต่างๆอย่างเช่น investment grade กับ high yield ธีมสำคัญที่เรามองเห็นก็คือเราอยากลดความเสี่ยงด้วยการลด high yield bond ลงแล้วก็ overweight ตัวที่เป็น investment grade bond
แม้ว่าโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้เอกชนนั้นจะสูงเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถลงทุนในตราสารหนี้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกลงทุนในตราสารหนี้กลุ่มคุณภาพดีทำให้ยังมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับพอร์ตของเราได้เอาละครับชวนมาดูธีมที่ 2 กัน คือเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาฟื้นตัวได้เร็วกว่าหลายประเทศครับ
ถ้าเรามองกลุ่มประเทศหลักสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นถ้าเราต้องจิ้มหุ้นประเทศเดียวเลือกมาคนส่วนใหญ่ก็คงเลือกสหรัฐเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ดูมี buffer ที่ดีกว่าสำหรับดอกเบี้ยที่ขึ้นมาขนาดนี้เรื่องของการเติบโตในหุ้นกลุ่ม tech แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยที่อาจจะลดลงก่อนใครเพื่อนหุ้นสหรัฐกับหุ้นยุโรปมาเทียบกันเนี่ยหุ้นสหรัฐแพงกว่าแหละเพียงแต่ว่าด้วย factor บวกต่างๆเหล่านั้นเรายังคิดว่าหุ้นสหรัฐยังน่าจะทำได้ดีเราไม่ได้กังวลว่าหุ้นจะ crash หรือว่าลบ 20% ปรับฐานแน่นอนอาจจะมีบ้างนะเหมือนที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาแล้วด้วยธีมแบบนี้เนี่ยเรายังชอบหุ้น growth มากกว่าหุ้น value อยู่แล้วกอง tech ก็ยังเป็นกองที่เราแนะนำลูกค้าอยู่บ่อยๆ
และแม้ว่าเศรษฐกิจและหุ้นเติบโตดี โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาที่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และก็มีโอกาสเติบโตในภาพระยะยาวที่สูงมากๆ แต่ทุกวันนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนใช่ไหมครับ ดังนั้นกลยุทธ์ถัดมาที่เป็นธีมในการลงทุนที่ 3 คือการลดความเสี่ยงด้วยการกระจายการลงทุนในเอเชียให้มากขึ้นนั่นเองครับ
เราอยากลดความเสี่ยงอยู่เราลดยังไงได้บ้างเราก็ต้องกระจายออกมาฝั่งเอเชียบ้างเราไม่ค่อยพูดถึงเอเชีย X Japan กันแล้วเราพูดถึงเอเชีย X China <laughs> เพราะ China เนี่ยมีปัญหาของตัวเขาเองที่แบบโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้สักทีสะท้อนจากราคาหุ้นที่ underperform ตลาดอื่นอยู่ค่อนข้างเยอะฝั่งอาเซียนก็มีความเสี่ยงจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกประเทศที่เราสนใจก็คืออินเดียญี่ปุ่นอินเดียเศรษฐกิจยังน่าจะขยายตัวได้ 6% กว่าๆทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าปีหน้ามีเลือกตั้งด้วยอินเดียน่าจะได้ประโยชน์จาก tech war คนก็อาจจะ move จากจีนแล้วก็มาฝั่งอินเดียบ้างแล้วก็มี flow เข้าดอกเบี้ยนโยบายก็ peak แล้วขอให้ดอกเบี้ยไม่ขึ้นเรารอให้มันลดได้หุ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยบวก
และยังไม่นับด้วยนะครับว่าอินเดียเนี่ยมีประชากรสูงถึง 1,417 ล้านคนแล้ว ซึ่งก็มีกำลังซื้อที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้เศรษฐกิจนั้นมีโอกาสเติบโตอีกมากในระยะยาวทำให้ควรจะต้องมีกองทุนหุ้นอินเดียในพอร์ตบ้างนะครับ สำหรับธีมสุดท้ายคือเน้นลงทุนหุ้นกลุ่มคุณภาพที่เป็นหุ้นพื้นฐานดีทั่วโลกครับซึ่งยังถือว่ามีอีกเยอะมากครับแล้วก็เป็นโอกาสของนักลงทุนไทยด้วยเพราะเราจะไม่ได้จำกัดโอกาสของเราไว้เฉพาะหุ้นไทยเท่านั้นครับ
สุดท้ายก็จะเป็นหุ้นทั่วโลกที่เป็น quality growth เพราะเราคิดว่าเศรษฐกิจโลกมันชะลอแล้วก็เป็น sector ที่น่าจะให้ผลตอบแทนดีเป็น quality stock ที่มีหนี้ต่ำๆมีพวก return on equity ROE อาจจะไม่ได้สูงมากแต่มีความสม่ำเสมอน่าจะทำได้ดีในช่วงเศรษฐกิจโลกมีทิศทางชะลอตัวลง
ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าหลายครั้งปัจจัยที่มากระทบกับหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ในกระดานเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยภายนอกไม่ได้เกี่ยวกับผลการดำเนินงานของบริษัทเลยนะครับแล้วก็เป็นเพียงแค่ผลกระทบในภาพระยะสั้นทำให้ถ้าตลาดปรับฐานลงมาจริงๆก็จะเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีหรือสินทรัพย์ที่ดีเหล่านั้นนะครับเอาละครับพอจะเห็นภาพรวมกันแล้วเดี๋ยวผมชวนเพื่อนนักลงทุนนั้นมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันหน่อยครับ ปีนี้ครบรสชาติจริงๆเลยนะครับมาทุกรูปแบบทั้งเศรษฐกิจชะลอตัวลงมาอัตราเงินเฟ้อพุ่งธนาคารล้มแล้วก็ยังมีสงคราม2แห่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันแต่ว่าตามประสบการณ์ที่ผ่านมานะต่อให้เจอวิกฤตมากแค่ไหนนะผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้และวิกฤตก็มักจะเป็นโอกาสในการลงทุนเสมอสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาในการติดตามข้อมูลที่กระทบต่อการลงทุนนะครับส่วนตัวผมแนะนำให้ลองดูวิธีลงทุนผ่านกองทุนรวมที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญบริหารจัดการให้คอยคัดเลือกสินทรัพย์คุณภาพดีให้นะครับคอยปรับพอร์ตให้ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเช่นเดียวกันชวนมาดูกองทุนแรกกันก่อนครับ กองแรกคือกองทุนเปิดบัวหลวง Dynamic Bond หรือ B Dynamic Bond ครับเป็น Fund of Funds ที่มีนโยบายยืดหยุ่นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศตั้งแต่ 2 กองทุนขึ้นไปครับและบริหารจัดการความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งก็เป็นไปตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนโดยจะมีการปรับพอร์ตตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปครับหลักๆแล้วก็จะเน้นเติบโตไปพร้อมกับตราสารหนี้ทั่วโลกน่าสนใจมากเลยนะครับ
ดอกเบี้ยต่างประเทศน่าสนใจพันธบัตรรัฐบาลอย่างสหรัฐ 5% กว่า ถ้าเราบริหารเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนให้มันเหมาะสม return น่าสนใจมากๆทีเดียว แล้วกองนี้มันเป็น fund of fund ผู้จัดการกองทุนเขาก็จะคอยเลือกกองที่เหมาะสม เลือก sector ที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เช่นถ้าสงครามเกิดก็อาจจะลดความเสี่ยงบางส่วนลง ถ้า yield curve ยังขึ้นต่อ มีลักษณะที่เป็น bear steepening เหมือนที่เราผ่านกันมา 2 เดือน การลด duration ลงก็มีความน่าสนใจ ก็จะมีคนคอยปรับให้ไม่ต้องปรับเอง ที่เราแนะนำกองทุนตราสารหนี้ตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอย เพราะเราคิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยดอกเบี้ยมัน peak แล้ว แล้วดอกเบี้ยมันมีทิศทางที่จะค่อยๆ ลง ดอกเบี้ยสหรัฐสมมติ 10 ปี 5%นั่นคือดอกเบี้ยที่เขาจ่ายมา ถ้ายิ่งยิวลงเราจะได้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มจากราคาที่มันเพิ่มขึ้นทำไมเราถึงชอบกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้ก็เพราะเป็นเรื่องแบบนี้ เทียบกับ 3 ปีก่อนที่ลงทุนบอลต่างประเทศบอลสหรัฐเนี่ยดอกเบี้ยแทบจะใกล้ศูนย์ผมคิดว่ามันคนละเรื่องกัน อันนี้เราอยู่มีอยู่แล้วในกระเป๋าเราแล้ว 5%
กองที่ 2 คือกองทุนเปิดบัวหลวง Global Innovation และเทคโนโลยีหรือ B Innotech ครับก็จะเน้นลงทุนในบริษัทที่มีนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีจากทั่วโลกซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้หุ้นเทคโนโลยีจะขึ้นมาเยอะแล้วก็จริงครับแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าภาวะฟองสบู่ครับ
มันมีบางตัวที่ valuation ดูค่อนข้างแพง ค่อนข้างตึงมากๆล่ะ อย่างตัวที่มันบวกแบบไม่กี่เดือน 100% 200% earning ยังไงมันโตไม่ทันแน่ valuation มันตึงแน่นอน เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีกลุ่มที่ราคาหุ้น 30-40% growth มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย valuation มันก็ดูแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้concern มาก อย่างตอนปี 2000 นะครับ .com เนี่ยคนไปทำวิจัยว่าซื้อขายที่ valuation แพงมาก price to sale เนี่ย 30 เท่า 40 เท่า เขาก็ไปกรุ๊ปหุ้นที่แบบเป็นที่น่าสนใจ ช่วงนั้นคนตื่นเรื่องของ .com เยอะๆ ชื่อมันอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยอย่าง eBay เนี่ยคนรุ่นเก่าๆถึงจะรู้จักเด็กใหม่ๆผมว่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินแล้ว แต่ก็จะมีพวก Microsoft Qualcomm ที่ยังคงอยู่ Amazon พวกนั้นเนี่ย price to sale เนี่ยที่เขาซื้อขายกันประมาณ 30 เท่า ซึ่งแพงมากแล้วก็ตลาดมัน crash มันใช้เวลาอีกประมาณ 10 กว่าปีมันจะคืนมาเพียงแต่ว่าเรื่องของผลประกอบการเขาจะค่อยๆโตมาเรื่อยๆ 10 กว่าปีมันโตไปประมาณพันกว่าเปอร์เซ็นต์คนที่ลงทุนหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยต้องรอประมาณ 10 กว่าปีถึงจะเริ่มได้ผลตอบแทน แต่ว่ามันต่างกันเพราะว่ารอบนี้เนี่ย earning มันมาแล้วเราเห็นพวก profit margin ต่างๆมันดีมาอยู่แล้ว ก็คือไม่ได้กังวลเท่าไหร่ bubble burst คงโอกาสผมคิดว่าคงไม่มีใครพูดถึงตอนนี้
กองถัดมาคือกองทุนเปิดบัวหลวงภารตะหรือว่า B ภารตะครับเป็นกองที่เน้นลงทุนในตราสารทุนและสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุนของบริษัทที่จัดตั้งหรือว่าดำเนินธุรกิจในอินเดียโดยจะลงทุนในตลาดอินเดียไม่น้อยกว่า 90% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนครับแต่จุดที่น่าสนใจคือตลาดอินเดียเองเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะมากๆในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาคำถามคือยังมีโอกาสไปต่อมากน้อยแค่ไหนครับ
เวลาเราลงหุ้นอินเดียเราไม่ได้พูดถึงว่าปีนึงเราจะได้ผลตอบแทนประมาณ 20% 30% โอกาสมันน้อย เราอยากได้สักประมาณเลขตัวเดียว 10% บวกลบ เพราะว่าการเติบโตของ earning อ่ะมันมีลักษณะเป็นแบบนั้น แล้วก็อินเดียเศรษฐกิจเขายังค่อนข้างดี 6% กว่าปีหน้าจะหาที่ไหน ปีหน้าถ้าในกลุ่มประเทศหลักที่เราดูกันคิดว่าน่าจะไม่มีก็จะเป็น choice ที่ยังคงมีความน่าสนใจเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของนโยบายที่ peak แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น choice ที่ดีในการช่วยลดความเสี่ยงในภาพรวมกับการลงทุนในหุ้นกลุ่ม tech การลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาอย่างนี้เป็นต้น
และกองที่ 4 คือกองทุนเปิดบัวหลวงหุ้น global หรือว่า B Global ครับเน้นลงทุนในหุ้นชั้นนำระดับโลกโดยจะเน้นไปที่หุ้นที่มีคุณภาพปัจจัยพื้นฐานดีครับ
เริ่มเห็นสัญญาณที่ outperform กองอื่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่ากองกลุ่มพวกนี้มักจะทำได้ดีในภาวะที่เศรษฐกิจโลกมีทิศทางที่ชะลอลงแต่ไม่ crash นะ ถ้าเกิด crash เนี่ยอาจจะต้องย้ายไปถือเงินสดหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลแทนเพียงแต่ว่าเคสเราคือยังเป็นค่อนข้างค่อยๆชะลอตัวนะอะไรที่เป็น soft landing
ก็จะเห็นว่าทั้ง 4 กองทุนนั้นมีความน่าสนใจทั้งหมดครับดังนั้นคำถามก็คือว่าเราจะมีแนวทางในการจัดพอร์ตอย่างไรไปฟังแนวทางพร้อมๆกันเลยครับ
เวลาเราจะถือ core port มันจะต้องเป็นหุ้นที่เราคิดว่ามันจะเติบโตได้ดี หุ้นอย่าง Microsoft อย่าง Apple เนี่ยมีความสามารถในการเป็นทั้ง core port และเป็นทั้ง tech ด้วย เพราะว่าเขามีธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลาย การถือกองพวกนี้เป็น core port ก็ดูสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าหุ้นจะขึ้นคิดว่ากลุ่มพวกนี้ยังไงก็คงต้อง lead ตลาด แต่ถ้าเป็น tech ที่เป็นธีมที่อาจจะเป็น satellite ไม่ใช่ core port เราเนี่ยอาจจะเป็นอย่างพวก thematic fund ที่มีความถนัดเฉพาะตัว เช่นพวก cloud computing สมมุตินะเราไม่ได้มีกองกลุ่มพวกนี้นะแต่นั่นคือเหมาะกับการทำเป็น satellite ที่เป็น thematic fund ผมขอโน้ตก่อนเนาะมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่รับได้ ผมเป็นคนรับความเสี่ยงกลางๆ ผมจะถืออย่าง Innotech สัก 40 Dynamic สัก 20 India 20 แล้วก็ Global อีกสัก 20 สมมติเรากระจายกัน 4 กอง ตอนนี้ผมยัง weight tech เยอะหน่อย เพราะฉะนั้น Innotech มันก็เลยอาจจะดูเยอะขึ้นมา
แต่ทุกคนครับถึงแม้ว่าจะฟังดูแล้วน่าสนใจแต่ทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงแต่ไม่ด้วยความไม่แน่นอนถ้ายังมีข้อสงสัยใดๆเพื่อนๆนักลงทุนสามารถสอบถามข้อมูลได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับรวมถึงสามารถสอบถามรายละเอียดของกองใหม่นะครับเช่นกองทุนเปิดบัวหลวงพรีเมียมแบรนด์เพื่อการเลี้ยงชีพหรือว่า B Premium RMF ที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มพรีเมียมแบรนด์ทั่วโลกและก็แบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งเติบโตได้ในระยะยาวพร้อมสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ เอาละครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ YouTube อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะและตอนนี้เรามี TikTok แล้วนะครับยังไงก็ฝากไป Follow กันด้วยครับและนี่คือ อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ